สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่นะครับอของ Icom ic V แปดหก T เป็นตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับตัวนี้โอ้เก็บไฟได้นานนะครับตัวนี้ standby สามถึงสี่ วันนะครับวิธีเอา CH ออกนะครับเวลาท่านจะบันทึกนะครับถ้ามันติด CH แบบนี้นะครับท่านจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับวิธีเอาออกนะครับก็ไม่ยากนะครับปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับปิดเครื่องนะครับ วิธีเอาออกให้ทำแบบนี้นะครับกดปุ่ม up down นี่ครับหรือลูกศรขึ้นลูกศรลงนี่กดแน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ กด up down นะครับแช่ไว้แน่นๆนะครับแน่นๆแล้วก็เปิดเครื่องครับเนี่ยเปิดเครื่องกดแน่นๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องครับปึ๊บ อ่าอันนี้คือมันไม่ได้นะครับเรากดไม่แน่นนะครับเอาปิดเครื่องใหม่นะครับ ปึ๊บอ้าวกดแน่นๆนะครับถ้าไม่แน่นมันก็จะไม่ขึ้นนะครับอ่าเมนูนะครับเอากดแน่นๆปึ๊บเปิดเครื่องครับปึ๊บ อ่านี่ครับมันก็จะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับถ้าเรากดแน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดลูกศรขึ้นนะครับไปหาคำว่า ดี เอส พี นะครับ อ่ากดไปเรื่อยๆนะครับหาคำว่า ดี เอส พี นะครับ อ่า อ่าเป็นตัวนี้เลยครับ ดี เอส พี นะครับมันน่าจะย่อมาจาก Display นะครับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้มันโชว์เป็น CH เห็นไหมครับอ่าให้ท่านปรับน็อบข้างบนนี่ครับหมุนมาทางซ้ายนะครับนี่ครับหมุนมาทางซ้ายอ่าให้มันเป็น อ่า เอฟ อาร์ นะครับอ่าก็คือหมายว่าให้มันโชว์ความถี่นั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่าน กด VFO ไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่าช่องที่หนึ่งมาแล้วตัวเลขความถี่นะครับอ่าไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับอ่าวิธีเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่กลับกันครับถ้าท่านจะเอามาเหมือนเดิมก็เปลี่ยนให้เป็น CH นะครับอ่าง่ายๆนะครับง่ายๆอ่าลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ